บริษัท baankooboon Creation จำกัด คว้า 3 รางวัลเชิดชูเกียรติ นาคธรรมจักรคนดีศรีเมืองพุทธประจำปี 2564 ซึ่งจัดขึ้นโดยดร.พลพันธ์ เลิศจันทรางกูร คณะกรรมการจัดงานร่วมกับสภาองค์กรส่งเสริมคุณธรรมความดีแห่งประเทศไทย และสภาองค์กรเยาวชนคนสร้างชาติ เพื่อสนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา เนื่องในโอกาสเทศกาลสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวันวิสาขบูชา เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาและสังคม
วันนี้เนื่องจากว่าเป็นงานรางวัลเชิดชูเกียรตินาคธรรมจักรคนดีศรีเมืองพุทธประจำปีพุทธศักราช 2564 ซึ่งเป็นการยกย่องเชิดชูสืบสานพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชา ก็เลยจัดรางวัลนี้เพื่อให้เกียรติและก็ส่งเสริมและก็ยกย่องบุคคลที่ทำความดีต่อศาสนา ต่อพุทธศาสนาและก็ประเทศชาติสังคมต่างๆ และเป็นการให้กำลังให้เป็นขวัญและกำลังใจกับผู้ที่ได้ทำคุณประโยชน์ตรงนี้ครับผมครับ ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านที่ได้เข้ารับรางวัลวันนี้หรือไม่ยังไม่ได้รับก็ดีนะครับในปีนี้เป็นปีแรกนะครับแล้วก็คิดว่าจะต้องจัดทุกๆปีเพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติและก็ให้กำลังใจกับผู้ที่ทำคุณงามความดีนะครับปีหน้าก็เรียนเชิญ จะได้ เสนอท่านอาจารย์เติ้ลและก็คณะกรรมการต่างๆที่จัดร่วมกันได้คัดเลือกบุคคล ที่ทำคุณประโยชน์ในด้านต่างๆเข้ารับมอบเพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นลำดับต่อไปครับ
ในนามของคณะกรรมการจัดงานนะครับ ผมก็ได้ประสานกับทางท่านประธานจัดงาน ในเรื่องของการมาตรการในเรื่องของป้องกันโควิดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ เราก็ต้อง มองในภาพรวม โดยเหมือนที่ท่านพูดก็คือเราฉีดพ่นนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของ ยานะครับ เพื่อจะได้ป้องกันในส่วนของ แล้วก็เว้นระยะห่างในการนั่งนะฮะ แล้วก็ถือว่าเราก็ได้ป้องกันนะครับ แล้วก็ เอาตามแนวทางของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ในการรายงานผลในส่วนต่อไปของในการจัดงานนี้นะครับ เราก็จะพยายามคัดสรร ผู้ที่มีบทบาทแล้วก็ส่งเสริมพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นบุคคลทั่วไป หรือจะไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุ ที่ปฏิบัติจริยวัตรในเรื่องของคุณงามความดีนะครับ เกี่ยวกับส่งเสริมพระพุทธศาสนา แล้วก็ผู้ที่ทำคุณประโยชน์แก่ สังคมและประเทศชาติในสืบต่อไป เพราะว่ารางวัลนี้ เรามีคณะกรรมการในส่วนของ ภาคประชาชน เพราะเราคิดว่า ส่วนหนึ่งในการจัดงานในครั้งนี้เป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ที่ ทำคุณประโยชน์ให้แก่สังคมจริงๆนะครับ เราก็ถือว่าการจัดงานเพื่อตอบโจทย์ ยกย่องผู้ที่ทำ เกี่ยวกับการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับเป็นการส่งเสริมจิตใจด้วยนะครับก็ฝากไว้ในปี 2565 ต่อไป
ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะแล้วก็ต้องขอบคุณคณะกรรมการด้วยนะคะแล้วก็มาในงานเนี่ยเราก็เห็นถึงมาตรการต่างๆที่มีการปฏิบัติตามแนวทางที่ทางสาธารณสุขก็จัดวางไว้ด้วยแล้วก็มีความอุ่นใจค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณสำหรับรางวัลของนุ้ยก็เป็นสาขาผู้ทำประโยชน์ให้กับพระพุทธศาสนาและสังคมนะคะก็เชื่อว่าทุกๆคนที่มารับรางวัลในวันนี้จริงๆแล้วก็ตั้งใจที่จะทำความดีแล้วก็เชื่อว่ารางวัลนี้จะเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังทำความดีอยู่แล้วก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนทำสิ่งดีๆเพื่อประเทศชาติและสังคมค่ะ
ในฐานะที่ได้รับรางวัลนะคะ รู้สึกขอบคุณคณะกรรมการการจัดงานนะคะ แล้วก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจ ปลาบปลื้มมากค่ะ ในฐานะที่เราอยู่ในวงการนี้สื่อสารมวลชนทำงานมาด้านนี้ประมาณ 25 ปีแล้วค่ะ รู้สึกว่าคณะกรรมการทรงเห็นคุณค่าของในการทำงานของพวกเราเลยต้องขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ทั้งนี้บริษัท baankooboon Creation จำกัด ผู้ผลิตรายการ Happy Season ออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 และรายการ Talk Today ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่อง PPTV ได้เข้าร่วมรับรางวัลในครั้งนี้ด้วย ซึ่งมีบุคคลและองค์กรต่างๆ เข้ารับรางวัลในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก